มีอีกไหมมีอีกไหมนั่นแน่เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่มินกำลังไปทุกคนพี่มินกำลังไป แน่ พี่มินมาแล้วนี่ น้องขวัญเอ้าอันแน่ ยินเสียงหองอย่าหนีอย่าหนี อันแน่เห็นเท้าเห็นเท้านะเรา เห็นเท้าเห็นเท้า ไม่มีใครอยู่ข้างนอกใช่ไหมเอออย่าอยู่ข้างนอกนะพี่บอกเลยพี่จะหาแค่ในนี้โอ้พี่ต้องรีบทำเวลาเพราะอะไรอะวงมันกินแล้ว อันนี้ <laughs> น้องคโนน้องคโนน้องคโนพี่มินเจอน้องคโนแล้ว อันแน่ น้องเซมารูโชโก น้องฟิล์มโอ้โห โหเยอะเนี่ย อ้าวตายไปแล้ว ตายไปแล้ว พี่ขอโทษพี่นึกว่าเป็นคนใหม่แอบเนียน มีไหมไม่มี แป๊กว่ะเขินเลย เขินเลยเอ๊ะไม่ใช่ไหม ไม่ใช่ส่องศพ ส่องศพนะฮะเอ้ยเอ้ยแน่มันมีคนมาใหม่แป๊บนึงนะข้างล่างเดี๋ยวพี่ต้องไปยิงพี่ต้องไปยิงคนข้างล่าง น่าคนนั้นน่ะอันนี้อย่าหนี อย่าหนี อย่าหนี แน่ ขอบคุณน้องคนนี้มากไม่หนีนะคะ น้องแม็กซิมอย่าหนีลูกโอเคโกโก้ขอบคุณมากโกโก้ไม่หนีแต่ข้างล่างอย่าหนี อย่าหนีจ้า come on ขอบคุณค่ะน้องชาไทยโอเคชาไทยไม่หนีแล้ว เนี่ยพี่ว่าแถวเนี้ยน่าจะเยอะพี่ยังไม่ได้มองข้างล่างเลย ฮะ คนนี้ทำนา ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง เก่ามาก เฮ้ยคนนั้นเนียนแคนปลอม น้องกิ้ง น้องกิ้งมาซ่อนในนาฮัลโหลซ่อนในนา อันแน่มีใครอีกไหมไม่มีใช่ไหมไหนดูที่ข้างบนมีป่าวะ มีคนลงข้างบนปะ ฮึบ เฮ้ยวงมันจะกินแล้วอ่ะพี่ยังอ่ะเอ้ยเฮ้ยอันนี้เนียนอันนี้เนียนอันนี้เนียน แคปก่อน เฮ้ยมี13คนบ้าจริงเยอะมากเยอะมากเหมือนพี่ไม่อันแน่ ตายเสียชีวิต วันนึงนะพี่หาไม่เจอเยอะจัด เยอะจัดตรงไหนไม่มีไปแล้ว เฮ้ยมีคนข้างบน พี่ได้ยินนะพี่ได้ยินนะแต่พี่จะขึ้นยังไงวะ พี่ได้ยินนะแต่พี่ไม่รู้จะแน่อย่าออกข้างนอกเนาะอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน ต้นโคน ต้นโคนตรงนี้มันขึ้นได้ไหมอ่ะมันต้องขึ้นจาก คนนี้เนียนมากไซตามะ มีคนเสียชีวิตเพราะวงนะคะตอนนี้เอ้ยเอาศพ พี่ขออนุญาตดูอ้าวมูจินเสียชีวิตแล้วเอ้ยน้องกร น้องกรมีคนเสียชีวิตแล้วนะคะพี่มีขออนุญาตเปิดโดรนหาแล้ว เฮ้ยหาได้เยอะอยู่นะจะตายวงกันหมดแล้วค่ะ จะตายวงกันหมดแล้ว เฮ้ยอยู่ข้างนอกเหรอ นั่น อยู่ข้างนอกกันเหรอ นะ อุ้ยคนนี้เนียนมาก NTR ปวดขี้กลับมาแล้วนะคะ NTR ปวดขี้ ไหนวะ น้องอยู่ไหนกันน่ะ เฮ้ย พี่ก็ฆ่าไปหมดแล้วนี่พี่จุตุยวงแล้วน้องนุ้น น้องอยู่ไหน พี่ยอมแล้ว หาไม่เจอค่ะน้องคนที่เหลือจงตายวงไปซะ <laughs> หาไม่เจอจริงเดี๋ยวลองดูนะน้องโจอี้น้องโจอี้ตุยไปแล้วพี่ยังหาน้องไม่เจอเลย เฮ้ยไปอยู่ไหนอะวงมันขึ้นแถวนี้ไม่ใช่เหรอ น้องแอบซ่อนข้างบนปะวะ เนี่ยพี่ได้ยินเสียง หลอนเป็นผีเลยทุกคน อันแน่ ปามี่ปามี่ ปามี่ปามี่ พี่ว่าพี่จะตายวง ดูดิใครจะเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย ใครจะเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย โอ้หายากจริงนะหายากจริงนะขอบคุณน้องๆที่รักษากฎกติกาค่ะขอบคุณมากจริง พี่ยอมแล้วน้องอยู่ไหนวะพี่อยากรู้ว่าน้องอยู่ที่ไหนวะ ยิงดิน้องยิงดิคนไหนที่ยังเหลือรอดชีวิตอ่ะยิงบอกตำแหน่งพี่หน่อยอยากเห็น เหลือ2คนสุดท้ายนะ ยิงหน่อยสรุปเขาวิ่งเข้าวงหมดแล้วเหลือพี่มิน <laughs> น้องยิงหน่อยคน เอ้ยน้องยิงแล้วน้องยิงแล้วอ้าวตุยก่อนไปแล้วโจ้ย แฮร์รี่ แล้วอีกคนนึงอ่ะยิงหน่อยยิงหน่อยอยู่ไหนอ่ะ